หืม หื
โอ้ยเดี๋ยวเจ๊เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ม ก็ไอเนี่ยสิมันมาขโมยของในร้านฉันเนี่ย เฮ้ย
ฉันว่าเขาคงหิวมากเลยนะเจ๊ดูสิเขาขโมยแต่ของกินทั้งนั้นเลยอ่ะฉันเข้าใจนะว่าการขโมยของอ่ะมันไม่ดี แต่ก็อดสงสารเขาไม่ได้หรอก
ถ้าหิวอ่ะก็ควรจะมาขอกันดีๆไม่ใช่มาขโมยกันแบบนี้ เฮ้ย
ผมขอโทษครับเจ๊ ผมหิวมากจริง ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
เห็นไหมเจ๊เขาก็สำนึกผิดแล้วอย่าเอาเรื่องเขาเลยนะ เจ๊เดี๋ยวฉันจ่ายค่าของให้เขาเอง แต่วันนี้ฉันยังขายลอตเตอรี่ไม่ได้เลยนะ งั้น เอางี้ เจ๊เอาลอตเตอรี่ไปแทนเงินก่อนแล้วกันนะ ดีไม่ดีเนี่ยถูก6 ล้านเลยนะ
6 ล้านอะไรกัน เฮ้ย ฉันยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ แล้วแกเนี่ยจะนั่งตรงนี้ทั้งวันเลยไงไปไปไปเดี๋ยวแม่ก็ฟาดซะหรอก แกก็จริงๆเลยนะ จะไปออกตัวแทนในคนจรคนนั้นกันทำไมกัน
ก็ฉันสงสารเขาเนอะเจ๊ เจ๊ลองคิดดูนะถ้าเราหิวขนาดนั้นอะ เราจะทรมานขนาดไหนอะแต่เจ๊ก็ไม่เห็นต้องเอาไม้ถูพื้นไปไล่ตีเขาขนาดนั้นเลยนี่
ตรงตีอะไรกันแล้วเจ๊จะเอามาถูพื้น
ฮะ ถูพื้นเนี่ยนะ แล้วมันจะกระเด็นออกมานอกร้านอย่างนี้ได้ยังไง
เฮ้ยแกจะทำอะไรอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ผมขอโทษครับเจ๊ ผมหิวมากจริง ลูกเมียผมก็หิวมากด้วย ผมไม่มีทางเลือกเลยครับ ผมขอโทษครับ
ถึงจะหิวอ่ะก็ไม่ควรมาขโมยกันแบบนี้นะ รออยู่ตรงนี้แหละอย่าไปไหนล่ะ อ่ะ ทีหลังอย่ามาขโมยอีกล่ะ เวลาไม่มีอ่ะมาเอาที่ฉันก็ได้
เจ๊ให้ผมจริงๆเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับเจ๊ ขอบคุณจริงๆ
เออ รีบไปลูกเมียหิวไม่ใช่เหรอ ไปไป โอ๊ย
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ฉันก็นึกว่าเจ๊เนี่ยจะเอาไม้ถูพื้นไปตีหัวเขาซะละ แต่ เจ๊หงุดหงิดอะไรล่ะ
โอ๊ย ก็หนี้สินเจ๊สิ ดอกมันก็เพิ่มพูนกันทุกวันทุกวัน ใช้หนี้ใช้สินไม่หมดสักที ไอ้คนเก็บหนี้แม่งก็มาบ่อยเหลือเกิน ดูเนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำเลยมันมาอีกแล้ว เฮ้ย
สวัสดีครับเจ๊ ดอกที่ค้างไว้เมื่อไหร่จะจ่ายคืนให้ครับ
โอ๊ย ฉันจะเอาที่ไหนให้แก เล่นมาเก็บกันทุกวันขนาดเนี้ยนู่นอีก 5-6 วันให้มาเก็บใหม่ เจ๊ถึงจะมีให้
ได้ อีกอาทิตย์หนึ่งผมจะกลับมาใหม่แต่เจ๊แน่ใจนะว่าจะจ่ายดอกผมไหว งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ถ้าคราวหน้าเจ๊ไม่มีให้แล้วก็น่าดูแน่
นี่เจ๊ถึงขั้นต้องเซ็งร้านเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันน่ะก็ไม่อยากจะเซ้งหรอกนะร้านเนี้ยฉันอยู่กับมันมานานฉันก็ผูกพันกับมันน่ะ แต่ถ้าฉันไม่เซ้งอ่ะฉันก็ไม่มีเงินไปใช้หนี้ใช้สินให้มันจบสักทีอ่ะ
เจ๊เอาเงินขายลอตเตอรี่ฉันไปก่อนก็ได้นะ
โอ๊ย ไม่ต้องหรอก ถึงฉันจะเอามันมาเนี่ยมันก็แค่ยืดระยะเวลาไปแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองแหละ เดี๋ยวดอกอ่ะ มันก็เพิ่มพูนขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ
ว่าไงครับเจ๊วันนี้มีเงินจ่ายหรือยัง
ฉันยังไม่มีหรอกต้องรอร้านอ่ะเซ้งได้ก่อนอ่ะ
อ้าวเจ๊ เจ๊รับปากกับผมไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็มันยังไม่มีนี่จะให้ฉันทำยังไงล่ะขอเวลาฉันอีกหน่อยได้ไหมล่ะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะเจ๊ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องได้อะไรกลับไปบ้างเนี่ย ฉันเอานี่ไปแล้วกัน
นั่นมันเงินฉันนะอย่าเอาไปเอาคืนมา
เฮ้ย ปล่อยน่ารำคาญนี่ เฮ้ยหลบไปดิวะ จะมาขวางทำไม
เจ๊ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เจ๊เขาติดหนี้คุณอยู่เท่าไหร่ครับ
ทั้งต้นทั้งดอกก็400,000ว่าไงเอ็งมีจ่ายให้เขาไหม โห ไอ้หนุ่มนี่มันรวยจริงๆว่ะ <laughs> วันนี้โชคดีนะเจ๊ เราหมดเวรหมดกรรมกันสักที
สวัสดีครับ
ไอ้นี่มันใครวะ
นั่นสิเจ๊ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเด็กเก็บเจ๊หรือเปล่าเนี่ย
แกก็พูดไปฉันไม่รู้จัก
เจ๊กับพี่คงจำผมไม่ได้สินะ ผมคือคนจรในตอนนั้นไงครับ ตอนนั้นถึงเจ๊จะด่าจะว่าผมยังไงแต่เจ๊ก็ใจดีให้ของผมไปกิน ส่วนพี่ก็มีน้ำใจช่วยเหลือผมทั้งที่ตอนนั้นตัวเองก็ไม่มีเงิน แล้วตอนนั้น
หกล้ง6 ล้านอะไรกันเฮ้ย ฉันยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ แล้วแกเนี่ยจะนั่งตรงนี้ทั้งวันเลยไงไปไปไปเดี๋ยวแม่ก็ฟาดซะหรอก
ในวันนั้นลูกเมียของผมได้กินอิ่ม ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคชะตาหรือว่าฟ้าลิขิตลอตเตอรี่ใบนั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง ในวันนี้ผมเลยได้มีโอกาสมาตอบแทนคุณทั้งสองคนครับ
โอ้ย นี่มันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมโอ้ยเจ๊จะเป็นลม
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าลึกๆ
อันนี้ผมให้พี่นะครับ
ขอบคุณนะ
เจ๊ครับ ผมให้เจ๊ไม่ต้องขายร้านแล้วนะครับ
เจ๊ขอบใจหนูมากเลยนะ